สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกร ผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ ซึ่งสำหรับขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่และก็การเปิดไพ่นั้นผมได้จะทำตามหลักของการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่การถ่ายทำคลิปนั้น เราจะมาเริ่มกันที่การทำนายดวงเลย เพื่อก่อให้เกิดความสั้นกระชับของคลิปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกรครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งตัวผมเองจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านี่คือตัวตนของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั่นเองนะครับ พอๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย นี่คือไพ่บทสรุป โดยไพ่ทั้งสองตำแหน่งนั้นตัวผมเองก็จะให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นเองนะครับ ชาวราศีมังกรครับการทำนายดวงในคลิปนี้ เป็นการทำนายดวงในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคม ซึ่งก็ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะจากเราไปแล้ว ปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะเข้ามาแทนที่ ชาวราศีมังกรท่านใดต้องการอยากจะทราบถึงดวงชะตาของท่าน ในช่วงของครึ่งปีแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ตัวผมเองได้จัดทำคลิปเจาะลึกดวงชะตาชาวราศีมังกร ในช่วงของครึ่งปีแรกอย่างละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หากว่าท่านสนใจก็ไปหาชมคลิปกันได้เลยนะครับ เอาล่ะนะฮะผู้ที่เกิดราศีมังกร ก่อนที่เราจะไปทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมนั้น เรามาดูไพ่ในเซตนี้กันหน่อยกันแล้วกันนะครับว่ามีไพ่ใบใดที่เป็นไฮไลท์ใบสำคัญกันบ้างนะครับผม มีไพ่ใบนี้ครับ นี่คือไพ่สามถ้วยไพ่สามถ้วยนี้นะครับ ผมต้องจัดว่าเป็นไพ่หนึ่งในสามของไพ่ความรักที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซี ชาวราศีมังกรท่านใดที่เป็นโสดนะครับ ตัวท่านเองจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะไพ่สามถ้วยนั้นยังจะส่งผลดีต่อชาวราศีมังกรที่คบกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจ ที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันเข้าสู่ประตูวิวาห์นั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่สามถ้วยนั้นยังจะเป็นผลดีต่อชาวราศีมังกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันครอบครัวของท่านนั้นจะมีความอบอุ่นแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมงานรื่นเริงในครอบครัวนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆและนอกจากนั้นไพ่สามถ้วยนี้นะครับยังถือว่าเป็นไพ่แห่งความโชคดีมีลาภนะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภซึ่งเป็นกงล้อเป็นเครื่องหมายของคนมีทรัพย์นั่นเองนะครับนอกจากนั้นนะฮะชาวราศีมังกรตัวท่านเองยังมีไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นจะดีมากๆเลยทีเดียวและชาวราศีมังกรท่านใดนะครับผมที่อยากจะซื้อของที่เราอยากจะได้มานานแล้วนี่นะครับอาจจะต้องจ่ายเงินเยอะซะหน่อยแต่ก็ไม่เดือดร้อนสำหรับตัวท่านนะครับท่านจะได้ซื้อท่านจะได้ของเหล่านั้นนั่นเองนะครับคราวนี้มาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนี่คือไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้านี่คือไพ่การงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีนะครับไพ่หนึ่งไม้เท้านั้นดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีมังกรจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างก็จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานตัวท่านเองนั้นอาจจะมีการโยกย้ายขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่ดีขึ้นสูงขึ้นและเรื่องของอัตราค่าจ้างต่างๆนั้นก็จะมีการปรับเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะมีบทบาทสำคัญต่อหน่วยงานของท่านเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับและอีกอย่างนะฮะไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้านั้นก็ยังบ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีเรียนรู้อะไรต่างๆได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับผู้ที่เกิดราศีมังกรสนใจใช่ไหมครับผมถ้าว่าท่านสนใจแล้วแล้วก็โปรดชมคลิปนี้ให้จบด้วยกันแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะไปที่ไพ่ใบแรกไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งหรือว่าไพ่ที่เป็นจุดศูนย์กลางเป็น center นั่นเองนะครับซึ่งจะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงของปักแรกของเดือนธันวาคมได้อย่างมากเลยนะครับนี่คือไพ่สามถ้วยนั่นเองนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งสัญลักษณ์รูปถ้วยนั้นนะครับผมหมายถึงเรื่องของความรักไพ่ความรักนั้นมีอยู่ทั้งหมด สิบสาม สิบสี่ ใบแต่ว่าไพ่ความรักที่ดีที่สุดนั้นมีเพียงสามใบก็มีไพ่สองถ้วยไพ่สามถ้วยที่อยู่ตรงนี้แล้วก็มีไพ่สิบถ้วยอีกใบหนึ่งนั่นเองนะครับไพ่สามถ้วยนั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับชาวราศีมังกรท่านใดนะครับผมที่เป็นโสดบางท่านนั้นบอกว่าโสดมานานแล้วจ้าตอนนี้ตัวท่านเองนั้นจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่แล้วล่ะในช่วงของต้นเดือนธันวาคมโอกาสที่จะพัฒนากลายไปเป็นคู่รักโอกาสที่จะพัฒนากลายไปเป็นครอบครัวมีไหม มีนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมไพ่สามถ้วยนี่ยังหมายถึงว่าชาวราศีมังกรนี่นะครับผมที่คบกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นชาวราศีมังกรท่านใดนะฮะที่แต่งงานมาได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็อยากมีลูกนะครับท่านจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนนะฮะตัวท่านเองนั้นจะมีลูกไว้เชยชมสมใจอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับและตัวท่านเองนั้นก็จะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่คนใหม่ครอบครัวของท่านนั้นก็จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นซึ่งประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าชาวราศีมังกรนั้นจะได้จัดงานรื่นเริงสังสรรค์ในครอบครัวของท่านนะครับผมเป็นการจัดกิจกรรมร่วมกันกระชับความอบอุ่นกระชับความสามัคคีในครอบครัวญาติมิตรนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆและนอกจากนั้นนะครับชาวราศีมังกรท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับผมในช่วงที่ผ่านมาหากมีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับการบำบัดรักษาจนหายดีเป็นปกตินั่นเองนะครับร่างกายของท่านก็จะกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมนั่นเองนะฮะชาวราศีมังกรครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าโชคการงานของท่านโชคการเงินของท่านและก็โชคในการเสี่ยงดวงต่างๆนั้นตัวท่านจะโชคดีมีลาภนั่นเองนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่เทพเจ้าแห่งโชคลาภซึ่งเป็นกงล้อของเครื่องหมายของคนมีทรัพย์นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆนั่นเองนะฮะเอาล่ะนะครับผมผู้ที่เกิดราศีมังกรตอนนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนี่คือไพ่บทสรุปกันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่แปดไม้เท้านั่นเองสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีก็หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่แปดไม้เท้านั้นเกี่ยวข้องกับการงานที่หลากหลายนั่นเองนะครับบางทีชาวราศีมังกรนี่นะครับผมอาจจะไม่ได้ทำธุรกิจการงานอย่างเดียวอาจจะมีธุรกิจหลายๆอย่างทำควบคู่กันไปบางท่านนี่นะครับผมที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจในช่วงนี้ตัวท่านเองนี่นะครับผมอาจจะได้ควบสองตำแหน่งอย่างนี้ก็ได้หรือบางท่านนี่นะครับผมที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาทำงานในภาคเอกชนการงานของท่านก็ดีถือว่าเป็นงานหลักเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นตัวท่านเองก็มีการวางแผนที่จะมีธุรกิจรองหรือว่าการงานรองนั่นเองนะครับบางท่านนั้นมีงานหลักกลับมาถึงบ้านก็มีการไลฟ์ขายสินค้าต่างๆนะครับผมถือว่าดีมากๆนั่นเองนะฮะการงานของท่านจะสร้างเงินให้กับท่านได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็จะมีโอกาสได้เงินเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ Page of Wands นะครับผมนี่คือไพ่หนึ่งไม้เท้าไพ่การงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีต้องยอมรับนะครับว่าชาวราศีมังกรทั้งหญิงและชายนั้นโดยส่วนมากแล้วเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบค่อนข้างดีและหลายคนนั้นเรียนเก่งนะครับเรียนจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำเลยทีเดียวแล้วก็ผลคะแนนนั้นค่อนข้างดีมากๆบางท่านนั้นได้เกรดนิยมเหรียญทองในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนี่นะฮะบางทีอาจจะไม่ได้เรียนสูงก็ได้สำหรับชาวราศีมังกรบางท่านเพราะว่าในช่วงนั้นอาจจะขาดโอกาสเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการเงินการทองนี่แหละทำให้ขาดโอกาสที่จะเรียนต่อในระดับที่สูงนั่นเองแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีเรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอาชีพการงานต่างๆนั้นตัวท่านเหมือนมีพรสวรรค์เลยนะครับเมื่อไปดูสิ่งนั้นสิ่งนี้สามารถที่จะเอามาประกอบเป็นสิ่งที่เป็นตัวตนของตัวเองได้หาจุดยืนของตัวเองได้ในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับส่วนหลายๆท่านนะฮะที่ทำงานเกี่ยวกับการรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าทำงานในภาคเอกชนก็ตามแต่ตัวท่านเองนั้นจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่าชาวราศีมังกรนั้นเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองนะครับตัวท่านเองก็เลยจะได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะเป็นระดับผู้บริหารระดับสูงนะครับผมมีการเงินมีรายได้ต่างๆที่ดีมากๆเลยทีเดียวแต่ชาวราศีมังกรบางท่านนั้นเมื่อทำงานมีประสบการณ์แล้วนะครับผมมักจะลาออกแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวทำการค้าการขายส่วนตัวบอกได้เลยนะครับว่าธุรกิจการงานของท่านนั้นจะดีมากๆจะประสบความสำเร็จมากๆสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับท่านของฐานะการเงินของท่านได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับไพ่ Eight of Wands นี่นะครับผมยังหมายถึงว่าชาวราศีมังกรท่านใดนะครับผมที่ตกงานว่างงานอยู่ในตอนนี้ตัวท่านเองนี่นะครับผมจะมีคนแนะนำคนช่วยให้ได้งานใหม่ให้ได้เริ่มงานใหม่ในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะฮะชาวราศีมังกรที่เป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษานี่นะครับก็หมายความว่าน้องๆจะมีคนที่คอยติวให้จะมีคนที่คอยให้ความรู้ต่างๆกับน้องๆจะทำให้ผลการเรียนของน้องๆในเทอมนี้ออกมาดีกว่าเทอมที่ผ่านมานั่นเองนะครับนี่คือข้อดีของไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าเรื่องการงานเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปฏิภาณไหวพริบต่างๆนั้นถือว่าไพ่ใบนี้ดีมากๆนั่นเองนะครับ คราวนี้ผมขออนุญาตนะครับผมขึ้นมาที่ไพ่สองไม้เท้ากันหน่อยกันแล้วกันนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่สองไม้เท้านั้นน่ะจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินั่นเองนะครับบางท่านนั้นอาจจะทำงานร่วมกับชาวต่างชาติทำงานบริษัทต่างชาติบางท่านทำธุรกิจนะครับนำเข้าส่งออกอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับผมไพ่ใบนี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ใบนี้บางท่านนั้นมีโอกาสที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศมีโอกาสที่จะไปศึกษาต่อหรือว่ามีโอกาสที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวยังต่างประเทศนั่นเองในช่วงของต้นเดือนธันวาคมและก็เดือนธันวาคมนั้นนอกจากจะเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วยังเป็นอีกเดือนหนึ่งนะครับผมที่มีวันหยุดเยอะมากๆด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นนะครับผมไพ่สองไม้เท้านี่ยังหมายถึงว่าการงานของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นตัวท่านเองนี่นะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะคอยเป็นแบ็คให้คอยส่งเสริมดังนั้นการงานของท่านนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้ากันบ้างก็คือไพ่ Page of Cup ไพ่ Page of Cup นั่นก็หมายความว่าชาวราศีมังกรท่านใดนะครับผมที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นหัวหน้างานนะครับถ้าจะมีการรับพนักงานใหม่เข้ามาในช่วงของต้นเดือนธันวาคมพนักงานใหม่ของท่านคนนี้เป็นเด็กที่เรียบร้อยและที่สำคัญก็คือเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะนั่นเองนะครับตัวเขาเองนี่นะฮะจะเก่งทางด้านของงานบริการแล้วก็จะเก่งทางด้านของการเป็นครีเอทีฟไอเดียอะไรต่างๆพวกนี้จะดีมากๆนั่นเองแต่ว่างานด้านอื่นๆนั้นอาจจะไม่ค่อยเก่งมากนักแต่ที่แน่ๆก็คือว่าตัวท่านเองนั้นควรที่จะมีการ train ก่อนให้ความรู้กับเขาก่อนเขาจะช่วยท่านได้นั่นเองนะครับและที่สำคัญไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าลูกน้องลูกจ้างของท่านคนนี้เนี่ยเขาจะซื่อสัตย์อยู่กับท่านนานไม่เปลี่ยนงานบ่อยนั่นเองนะครับส่วนถ้าเป็นลูกหลานของท่านสำหรับความหมายของไพ่ Page of Cup หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยก็หมายความว่าลูกหลานของท่านนั้นอยู่ในโอวาทเชื่อฟังคำพ่อแม่นั่นเองนะครับไม่ได้ไปสร้างปัญหาอะไรต่างๆให้กับพ่อแม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแต่ชาวราศีมังกรบางท่านนะครับผมที่ลูกๆโตแล้วแล้วก็มีงานทำแล้วลูกๆก็จะไม่ทิ้งท่านนั่นเองนะครับจะดูแลท่านอันนี้ท่านจะสบายใจได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามกันบ้างนี่คือไพ่สี่ดาบ ไพ่สี่ดาบนี่นะครับบางทีชาวราศีมังกรบางท่านนั้นในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าเหลือเกินนะครับกับการสู้การสู้งานในช่วงที่ผ่านมามันหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะครับตัวท่านเองก็อยากจะพักผ่อนนั่นเองนะฮะอาจจะมีการขอลาพักร้อนไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ดีมากๆนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้หมายถึงการอยู่ว่างๆการหยุดนิ่งนั่นเองนะครับการพักผ่อนอะไรประมาณนี้และก็ยังรวมไปถึงชาวราศีมังกรบางท่านนี่นะครับผมที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอยู่ในช่วงของการพักผ่อนอยู่ในช่วงของการพักฟื้นอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อที่ไม่ดีนะฮะสำหรับความหมายของไพ่สี่ดาบก็หมายความว่าบางทีธุรกิจการงานของบางท่านนั้นอาจจะนิ่งๆนะครับในช่วงนี้แม้ว่าจะเป็นช่วงไฮซีซั่นนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งสำหรับความหมายของไพ่สี่ดาบก็หมายความว่าชาวราศีมังกรบางท่านนั้นอาจจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับบางท่านนั้นอาจจะฟกช้ำดำเขียวนะครับผมจากการเดินไปเตะขาโต๊ะอะไรประมาณนี้หรือบางท่านนั้นถูกมีดบาดบางท่านนั้นหกล้มเข่าถลอกอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ The Devil กันบ้างที่อยู่ในตำแหน่งที่สอง ไพ่ใบนี้นี่นะครับชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังหน่อยกันแล้วกันนะฮะเพราะว่าดวงของท่านนั้นมีโอกาสที่จะถูกหลอกได้นั่นเองเพราะว่าในปัจจุบันนี้การหลอกลวงนี่มามากมายหลากหลายช่องทางเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินมาพูดมาคุยมาชักชวนให้เราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโดยการเอาผลประโยชน์ต่างๆมาล่อและเมื่อตัวท่านเองนั้นหลงเชื่อก็จะถูกหลอกถูกโกงเสียทรัพย์เสียเงินทองอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือว่าบางทีนะฮะบางท่านนี่นะครับมีโทรศัพท์มือถืออยู่ดีๆก็มีคนติดต่อเข้ามานะครับทำให้เราตกใจอ้างนู่นอ้างนี่ตลอดถามว่าตัวท่านเองไม่มีสติพอนี่นะครับผมก็จะเสียเงินเสียทอง ได้เหมือนกันเหมือนกับข่าวคราวที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆนั่นเองนะครับฉะนั้นดวงชะตาของท่านมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงได้นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะฮะชาวราศีมังกรถ้าหากว่ามีไพ่ The Devil ก็ยังหมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจเทาๆหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันยาเสพตงยาเสพติดอะไรประมาณนี้เรื่องของการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจกลางคืนเช่นเปิดผับบาร์คาราโอเกะอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมหรือบางทีบางท่านนั้นเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับของหนีภาษีของผิดกฎหมายทั้งหลายอะไรประมาณนี้ก็ได้ไพ่ The Devil นั้นก็ยังบ่งบอกว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นตัวท่านเองอยู่ในช่วงนี้จะมีเรื่องของกิเลสตัณหาความอยากต่างๆเข้าครอบงำค่อนข้างรุนแรงนั่นเองนะครับบางทีตัวท่านอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่อยากเด่นอยากดังอยากมั่งอยากมีอยากร่ำอยากรวยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับคือความอยากทั้งหลายนั้นจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรค่อนข้างมากนั่นเองนะครับเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวท่านค่อนข้างมากเนี่ยท่านอาจจะไม่นึกถึงสิ่งผิดถูกนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นชอบเสี่ยงบางทีบางท่านนั้นทำอะไรที่ผิดกฎหมายก็ไม่สนใจให้ระวังนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะเดือดร้อนนั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ The Devil ไพ่ The Devil ยังหมายถึงว่าชาวราศีมังกรบางท่านนี้อาจจะติดการพนันบางท่านนี้อาจจะติดเหล้าติดยาเสพติดอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าชาวราศีมังกรที่ทำธุรกิจการค้าที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับชาวราศีมังกรในช่วงของต้นเดือนธันวาคมไม่ว่าจะเป็นพวกร้านเสริมสวยร้านทำเล็บบางท่านนั้นขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางนะครับขายเกี่ยวกับอาหารเสริมทำงานอยู่ในคลินิกเสริมความงามต่างๆนะครับหรือว่าบางทีบางท่านที่ขายเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าอาภรณ์กระเป๋ารองเท้าของผู้หญิงอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงธุรกิจด้านนี้การค้าการขายด้านนี้ของชาวราศีมังกรในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนั้นจะมีความโดดเด่นมากๆเลยนะครับจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมากขึ้นจะทำให้ยอดขายดีมากขึ้นนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ แล้วก็ไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์นี่นะครับผมยังหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกของชาวราศีมังกรในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนั้นอารมณ์ของท่านจะไม่ค่อยนิ่งนั่นเองนะครับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอะไรในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับมีโลกส่วนตัวสูงค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะไม่รู้ตัวนะครับแต่ว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยเขาจะรู้ทันทีเลยทีเดียวนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะฮะไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์ยังหมายถึงว่าชาวราศีมังกรหลายๆท่านเนี่ยนะครับจะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนั่นเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามบางท่านที่ไม่เคยออกกำลังกายหรือว่าหยุดออกกำลังกายมานานมากๆเนี่ยก็จะลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะฮะไปวิ่งบ้างหรือว่าควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินบ้างคุณผู้หญิงก็อาจจะมีการแต่งหน้าทาปากสวยขึ้นเข้มขึ้นดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่ชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือไพ่ใบนี้ คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์นั่นเองนะฮะชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยตั้งแต่หกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดนั่นเองนะครับกิจกรรมสุ่มเสี่ยงกิจกรรมโลดโผนใดๆนะครับชาวราศีมังกรในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนั้นไม่ควรทำนั่นเองนะครับแล้วก็การเดินทางการขับรถขับราของชาวราศีมังกรก็ต้องระมัดระวังนะครับผมไม่ขับเร็วจนเกินไปพยายามปฏิบัติตามกฎจราจรเพราะว่าดวงของท่านนั้นมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยถ้าไม่เกิดเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าบางทีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านของท่านนั้นอาจจะเสียหายอาจจะแตกหักอาจจะชำรุดอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ The Tower นะครับไพ่ The Tower อย่างที่ผมบอกไปว่าถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่นั่นเองนะครับจึงอยากจะให้ชาวราศีมังกรได้ไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนั่นเองนะครับท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนมีโอกาสก็ควรที่จะเข้าวัดทำบุญใส่บาตรบ้างนะครับผมและนอกจากนั้นนะฮะผู้ที่เกิดราศีมังกรบางท่านนั้นอาจจะไปทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพอะไรประมาณนี้ก็จะถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์นั่นเองนะครับก็จะทำให้เรื่องร้ายๆภัยร้ายๆเบาบางจางลงได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีมังกรกันบ้างนะครับ ท่านมีไพ่ใบนี้ครับผมนี่คือไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญนั่นเองนั่นหมายความว่าดวงการเงินการทองของท่านในช่วงนี้ตัวท่านเองนั้นจะมีช่องทางในการหาเงินและประกอบกับในช่วงนี้เป็นช่วง High Season นั่นเองนะครับเรื่องการเงินการทองต่างๆนั้นค่อนข้างสะพัดการค้าการขายต่างๆนั้นจะดีขึ้นทำให้ตัวท่านเองนั้นมีรายได้มีรายรับที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะท่านที่ทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขานี่นะครับบางท่านนี่นะครับอาจจะได้โบนงโบนัสหรือว่าบางท่านนี่นะครับผมอาจจะมีการปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนอัตราค่าจ้างใหม่ในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเมื่อตัวท่านเองมีเงินมีรายได้เยอะมากขึ้นแล้วชาวราศีมังกรนั้นก็จะมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นพอสมควรนั่นเองบางท่านบอกว่าในช่วงสิ้นปีเนี่ยอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่บางทีต้องยอมรับเลยนะครับว่าหลายๆท่านนั้นใฝ่ฝันอยากจะได้สิ่งนี้แล้วก็เก็บเงินมานานตัวท่านเองนั้นจะได้ซื้อนั่นเองในขณะเดียวกันนะครับการซื้อของที่มีราคาแพงก็ต้องมีการจ่ายเงินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนั่นเองนะครับชาวราศีมังกรครับส่วนไพ่สามถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่นะครับผมซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการทองโดยตรงนะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่แห่งความโชคดีโชคลาภนั่นเองนะครับบางทีชาวราศีมังกรอาจจะมีโชคอะไรฟลุกๆเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายของท่านและนอกจากนั้นชาวราศีมังกรบางท่านนั้นอาจจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนั่นเองนะครับท่านที่ชอบซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็มีโอกาสที่จะได้เงินมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์จากสิ่งเหล่านี้นั่นเองนะครับชาวราศีมังกรครับ คราวนี้เราจะไปคุยถึงดวงเกี่ยวกับความรักของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับผมนี่คือไพ่สามถ้วยเป็นไพ่หนึ่งในสามไพ่ความรักที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีตัวท่านเองนี่นะครับชาวราศีมังกรท่านใดที่เป็นโสดนะฮะตัวท่านจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่นั่นเองในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนะครับส่วนชาวราศีมังกรท่านใดนะฮะที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์ซึ่งถือว่าเป็นความรักที่สมหวังที่สุดแล้วนะครับผมขอให้ตัวท่านเองนั้นมีความสุขกันแล้วกันนะครับส่วนชาวราศีมังกรนะครับผมท่านใดนี่นะฮะที่แต่งงานได้ระยะหนึ่งแล้วแล้วก็อยากจะมีลูกนะครับท่านจะได้ข่าวดีอย่างแน่นอนในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนั้นตัวท่านเองจะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่คนใหม่ครอบครัวของท่านนั้นก็จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเป็นครอบครัวที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมไพ่สามถ้วยนี้ก็ยังหมายความว่าชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมสำคัญสำคัญในครอบครัวมีโอกาสที่จะรวมญาติมีโอกาสที่จะจัดงานสังสรรค์รื่นเริงภายในครอบครัวญาติมิตรอันนี้ถือว่าเป็นความอบอุ่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนั่นเองนะครับต่อความรักในครอบครัวของท่านนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้บ้างล่ะนะครับผมนี่คือไพ่ The Devil ไพ่ The Devil นั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักเรื่องของกิเลสตัณหาเรื่องของความอยากโดยเฉพาะยิ่งความอยากทางกามารมณ์นั่นเองนะครับค่อนข้างจะรุนแรงหน่อยนะฮะชาวราศีมังกรหลายๆท่านนี่นะครับผมก็เลยมีการอาจจะเกิดการคบซ้อนได้นั่นเองนะครับผมมีคู่มีแฟนอยู่แล้วอาจจะมีใครคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตท่านทำให้ตัวท่านเองนั้นไขว้เขวหักห้ามใจไม่ได้ไปคบซ้อนเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับหลายๆท่านนั้นบอกว่าตอนนี้คบกันแบบลับๆคบกันแบบแอบๆไม่เปิดเผยแต่ว่ามีอะไรกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Devil นะครับไพ่ The Devil นี่นะฮะคุณผู้ชายก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับบางทีจิตใจของท่านนั้นอาจจะไปหลงผู้หญิงสักคนหนึ่งนี่นะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับว่าผู้หญิงคนนี้จริงๆเขาอาจจะไม่ได้ชอบท่านหรอกนะฮะแต่ว่าเขาต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งจากตัวท่านเช่นเรื่องของการเงินทองเรื่องของตำแหน่งอำนาจอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับขอให้ตัวท่านเองนั้นระมัดระวังนะฮะจะก่อให้เกิดปัญหาเกิดเรื่องเกิดราวตามมาในที่สุดนั่นเองนะครับ และไพ่ The Devil ถ้าหากว่าตีความหมายในมุมของผู้หญิงชาวราศีมังกรก็หมายความว่าให้ระมัดระวังว่าผู้ชายที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนี้นะครับผมต้องค่อยๆคุยกันค่อยๆคบกันนะฮะเขาอาจจะแสดงความจำนงแหละนะครับว่าชอบท่านมาจีบท่านอะไรประมาณนี้แต่ก็ให้ใจเย็นๆนะครับค่อยๆคบค่อยๆคุยกันไปความรักของท่านในครั้งนี้อยากจะให้ใช้เวลาสักหน่อยนั่นเองนะครับผมไม่ควรที่จะรีบร้อนตัดสินใจเพราะว่าผู้ชายคนนี้บางทีเขาอาจจะมีคู่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วระวังนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะตกเป็นเมียน้อยเมียเก็บของเขาในลักษณะแบบนี้ คล้ายๆกับไพ่ใบนี้นะครับผมไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์บางทีไพ่ใบนี้ผมเรียกว่าไพ่ดวงเมียน้อยนั่นเองคุณผู้หญิงให้ระมัดระวังนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะตกเป็นเมียน้อยเมียเก็บของเขานั่นเองนะครับส่วนคุณผู้ชายถ้าเป็นไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีความรักแบบแอบๆซ่อนๆก็คือมีเมียน้อยเมียเก็บซุกซ่อนไว้นั่นแหละนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้แต่ผู้หญิงคนนี้นะครับคุณผู้ชายชาวราศีมังกรเขาอาจจะเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาสะสวยคบเล่นๆน่ะได้นะครับผมแต่ถ้าหากว่าจะคบเอาไปเป็นแม่ของลูกเนี่ยลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าผู้หญิงคนนี้นั้นค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองตัวท่านเองนั้นไม่สามารถที่จะไปควบคุมตัวเธอได้นะครับเธออยากจะไปเธอก็ไปเธออยากจะมาเธอก็มาเธออยากจะเลิกกับคุณวันไหนเธอก็จะสามารถเลิกได้ทันทีนั่นเองฉะนั้นตัวท่านเองระวังว่าจะเจ็บช้ำน้ำใจเอานะครับผู้ชายชาวราศีมังกรครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นะครับผมนี่คือไพ่สองไม้เท้าไพ่สองไม้เท้านั้นจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเกี่ยวข้องกับต่างประเทศอะไรประมาณนี้ คู่รักคนรักของชาวราศีมังกรที่จะเข้ามาในช่วงของต้นเดือนธันวาคมอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นั่นเองนะครับเมื่อตัวท่านเองคบกันคลิกกันแล้วมีโอกาสที่จะแต่งงานแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่สองไม้เท้าเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนผู้ที่เกิดราศีมังกรทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ